งานบุญตักบาตรเทโว ณ วัดสังกัดรัตนคีรี เนื่องในวันออกพรรษา เป็นงานประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ซึ่งในปีนี้ได้จัดฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีการแสดงงาช้างที่ประดับบนโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งถือว่าเป็นการรวบรวมงาช้างไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับประเทศการเที่ยวชมโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้าง นับเป็นจุดสนใจที่นำนักท่องเที่ยวจากแดนไกล เดินทางมาร่วมงานของชาวอุทัย นอกเหนือจากการเดินชม การออกร้านแสดงเอกลักษณ์ และงานฝีมือระดับสุดยอดของประเทศ ที่ช่างฝีมือชาวอุทัยนำผลงานของตัวเองออกมาแสดงให้ชมกัน และสามารถซื้อหากันได้ในราคาเป็นกันเองตามซุ้มต่างๆที่จัดไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำมีดชั้นดีที่เลื่องชื่อ การแกะสลักลายเส้นบนงาช้าง ผ้าทอมือที่มีรายละเอียดอ่อน รวมทั้งงานจักสานงานไม้ที่เป็นเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวัน อาจเป็นการรวบรวมงานฝีมือของช่างสิบหมู่ที่มีชื่อเสียงระดับชาติแต่สำหรับปีนี้งานสำคัญอาจดูเหมือนขาดตกสิ่งใดไป เมื่อผู้ที่เคยมาเที่ยวงานประเพณีของชาวอุทัยนานกว่าสิบปี เริ่มค้นหาภาพของชายพิการที่เคยตระเวนขายของสิ่งประดิษฐ์งานจักสานจากไม้ไผ่ ซึ่งแม้อาจจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือเครื่องใช้ธรรมดา แต่ทว่าสิ่งเหล่านั้นกลับหาดูยากในชีวิตจากการสอบถามช่างฝีมือต่างๆภายในงานที่คุ้นเคยและรู้จักกับช่างพื้นบ้านผู้นี้ดี พวกเราไม่ได้รับคำตอบที่บอกได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับลุงพิการช่างฝีมือคนนี้ มันทำให้พวกเราจำเป็นต้องค้นหาคำตอบที่แท้จริงให้ได้ว่า อะไรเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้งานบุญปีนี้ของชาวอุทัยขาดหายช่างฝีมือพื้นบ้านคนหนึ่งไป หลังวัดเนินซาก ตำบลหนองไผ่แบน ซึ่งห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่ที่บ้านหลังนี้กลับมีชีวิตที่ต้องต่อสู้กับความกันดารอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่มีสาธารณูปโภคที่จะอำนวยความสะดวกทั้งไฟฟ้าและน้ำประปาให้กับคนพิการคนนี้ ในขณะที่ทุกหลังคาเรือนในหมู่บ้านเนินซากแห่งนี้ มีความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ในด้านต่างๆพร้อมทุกอย่าง
ผมก็ไปมโนลมมาเด
จะไปอะที่จะไป
จะไปอ่ะ
จะไปจากบ้านนะว่างั้นแล้วจะไปอยู่กับหมออะก็ก็ไม่ใช่อุทัยอะครับ
จะไปจากบ้านนะ จะไปอยู่กับหมอ
เป็นที่มโนลมที่หลัง
ลุงจำลองขาด้วน
ไม่เคยไปไหนเขาเลยอ่ะ
เป็นชื่อที่คนในหมู่บ้านเนินซากเรียกกันติดปากมานานหลายสิบปีแล้ว
ก็ยังไม่เคยออกนอกบ้านว่างั้นเถอะ
ทีนี้ผมก็โทร
แกเองใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มานานกว่า
ให้หมอเล็กนะหมอจ่ายยาเนี่ย
หกสิบปี
ผมอยากจะคุยกับหมออยู่
ตลอดชีวิตของแกต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองมาตลอด ได้อาศัยน้ำใจจากพี่น้องจากเพื่อนบ้านบางคนที่ยังพอมีให้แกบ้าง
นี่หัวหลุด
แต่ก็ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตให้ทัดเทียมกับคนในหมู่บ้านเนินซากนี้ได้เลย จนในที่สุดแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดที่สุด ก็ทนต่อสภาพความเป็นอยู่ที่บีบบังคับนี้ไม่ไหว ต้องขยับขยายตัวเองออกไปสู่โลกภายนอก ทิ้งให้คนพิการอย่างแกต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมอย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง สาเหตุเนื่องจากการละเลยหน้าที่รับผิดชอบของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในพื้นที่นี้นั่นเอง ในวันที่เรามาถึงที่นี่เป็นวันที่แกกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อใช้ช่วยเหลือตัวเอง สิ่งที่เราพบเห็นก็คือขาไม้เทียมที่สร้างไว้สำหรับตัวเองได้ใช้แทนขาข้างซ้ายที่ถูกตัดไป โดยอาศัยประสบการณ์ด้านฝีมืองานไม้และการจักสานของตัวเอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำก็เป็นอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาอย่างเช่นมีด เลื่อย และสว่านมือ ความพยายามของแกนั้นตั้งใจจะทำขาเทียมอันนี้ให้เสร็จก่อนขาเทียมอันที่ใส่อยู่จะชำรุดไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เนื่องจากสภาพการใช้งานของขาเดิมที่ใช้อยู่นี้ทรุดโทรม
ผมไป
มีอายุการใช้งานมานานกว่า สิบปีแล้ว
ผมพามังคุดข้าว
สาเหตุที่ทำให้แกต้องกลายเป็นคนพิการ ขาข้างซ้ายด้วนเกือบถึงหัวเข่า ก็เนื่องมาจากแผลเพียงเล็กน้อยในวัยเด็ก
ขาตะไคร้ก็ใช้ได้แล้ว
แต่กลับไม่ได้รับการรักษาตามวิธีอย่างถูกต้อง
ขาตะไคร้
และขาดแคลนสถานพยาบาลในชุมชน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการกอบกับความจน ทำให้แกปล่อยปละละเลยต่อแผลเล็กๆนี้ ใช้เพียงการรักษาโดยการแนะนำให้กินน้ำต้มกระดูกหมาบ้าง ควายเผือกบ้าง ซึ่งเป็นความเชื่อแบบพื้นบ้านของคนในสมัยก่อน
เสียแผลหมูชาวบ้านอย่างเงี้ยโบราณ โอ้โหผมกินหลายอย่าง ก่อนเนี่ย เป็นจะไม่ได้กินกระดูกหมามั้ง แล้วกระดูกควายพงควายเผือกอะไรไม่รู้เขาต้มให้กินนะ เขาจะขับเอาเนื้อเอาตัวมาฆ่ากันอะไรกันนะแล้วมาเอายามาแปะมาพอกกัน ทำไงก็ไม่หาย
จากบาดแผลเล็กๆกลายเป็นแผลเรื้อรังและเป็นบาดทะยักขั้นร้ายแรงขึ้นมา หลังจากพยายามรักษาตามสถานพยาบาลตามท้องที่ต่างๆอย่างไม่ต่อเนื่องมานานกว่าสิบปี ในที่สุด แกก็ได้รับคำแนะนำสุดท้ายที่สร้างความสูญเสียและความเจ็บปวดในใจมากกว่าแผลที่เป็นอยู่จากหมอแผนปัจจุบันของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอมโนรม นั่นคือจำเป็นต้องตัดขาทิ้งเกือบจะทั้งขาเพื่อรักษาชีวิตของแกเองเอาไว้ นับเป็นทางเลือกสุดท้ายและทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ในเวลานั้น
ก็จะไม่ให้เขาตัดจะให้เขารักษาก่อน นี่หมอเขาบอกว่าตัดเถอะ ถ้าไม่ตัดมันก็จะเสียคนจะจะตายเพราะว่าไง
ก็ก็จะกินเวิร์กเข้าใหญ่
มันจะกินเข้าไปใหญ่เดี๋ยวเรามายิงยอมให้ตัดที่หลังเข้ามันจะลามหัวมากจะตัดเสียของ จะต่อไม่สวย
เขาบอก หมอท่านบอก
จากการที่กลายเป็นคนพิการขาด้วนทุกอย่างในชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปนับตั้งแต่วันแรกของการสูญเสีย ที่แกเหลือขาขวาเพียงข้างเดียว สิ่งที่ได้รับจากสังคมคือการถูกทอดทิ้งขาดการดูแลและการไม่เอาใจใส่ของโรงพยาบาลของรัฐที่เห็นว่า
ก็เลยมีอันนี้กันเนี่ยนะกัน
แกเป็นเพียงคนบ้านนอกที่ยากจนไม่มีให้แกแม้กระทั่งไม้สำหรับค้ำหรือพยุงตัวเองหลังจากถูกตัดขาทิ้ง ทั้งๆที่แกเองเอ่ยปากเพียงขอยืมใช้ชั่วคราว แต่ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างไร้มนุษยธรรม
เขาไม่ให้เลย
อืมน่าจะให้มานะเดินเองนะทำมาทำเอง
เขาไม่ให้เขายืมเขามาจะแค่รถบขสยังไม่ให้เลย
นั่นเนี่ยนะเมื่อกี้
เนี่ยผมโดดไปขาเดียวอย่างเงี้ยเนี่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 ย ขึ้นรถนะเนี่ย เนี่ย เขาโดดไปอย่างเงี้ยบอกมาหมดท่าเลยอ่ะโอ้โห ทำอย่างนี้น้ำมันเข้าได้
ลุงจำลอง ออกจากโรงพยาบาลแห่งนั้นมาในสภาพที่น่าสมเพช
เดี๋ยวเราอัดพื้นล่างไว้เดี๋ยวมันก็จะมีพื้นเดี๋ยว ทางรถมาก็ยังดี
ต้องกระโดดไปด้วยขาขวาที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียว
เลยเก็บเนี่ย
อาศัยกำลังใจและมือทั้งสองข้าง
เรื่องเท้าเยอะเนี่ยผมไม่เสียแล้วเนี่ย
คอยยึดจับสิ่งใกล้ตัวเป็นหลักไม่ให้ล้มเท่าที่จะทำได้
ผมเอามาเอาไว้เก็บไว้ทำ
เพื่อพาร่างอันเจ็บปวดทั้งกายและใจ
ไม่ร่อน
ไม่มีวันจะสมประกอบเหมือนเดิมอีกแล้วกลับบ้าน
เหลืองโอ้ยนี่ไง
ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่อบอุ่นที่สุด
ของอะไรเลยเก็บกระถางเลยที่เนี้ยสวย เหลือง
หลังจากนั้นแกก็เริ่มทำขาเทียมอันแรกด้วยการนำเศษไม้มาประกอบเป็นรูปร่างพอใช้งานได้ โดยประกอบเป็นส่วนเท้าและปลายขา ประกบด้านบนด้วยไม้ไผ่ที่เหลาเป็นซี่
เดี๋ยวแกถูกก็แล้วมาถูกงอก็แงก
ถักรอยต่อระหว่างท่อนขากับไม้ไผ่ด้วยเชือกไนล่อนขนาดเล็กเพื่อความกระชับ แล้วสานสลับด้วยเศษหวายเป็นรูปกรวยเพื่อให้เข้ากับท่อนขาที่ยังเหลืออยู่
เกี่ยวขั้วแล้ว
ผูกด้วยเชือกไว้รอบบนของหัวเข่าเป็นการยึดขาเทียมที่ทำขึ้นให้แน่นหนา ซึ่งนับเป็นรูปแบบขาเทียมเฉพาะตัวที่ทำขึ้นโดยไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่อย่างใด อาศัยความพอดีเป็นหลักไม่มีความสวยงามเหมือนขาเทียมที่ทางราชการจัดทำขึ้นแจกจ่ายให้แก่คนพิการทั่วไป
แกละแกเราทำเทียม เทียมเขาทำไม่ได้เทียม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 แล้วก็แล้วเข้าช่วย
นั่นดินะ ก็ลูกน้องที่เที่ยงอะ แต่มันไม่เหมือนว่าแต่ครูมันตายซะเลย
ถักขึ้นมานี่อีกหน่อยนึงให้มันเป็นขนาบ ใช้ได้เลยวัน
ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของลุงลองจะเป็นอย่างไรได้รับการดูแลจากหน่วยงานราชการหน่วยใดบ้างหรือไม่ อีกสักครู่
แล้ว
เราจะกลับมาพบกันต่อไปครับ
ได้ไงมั่งเอาเลย
ลุงจำลองใช้กรรมสิทธิ์อาศัยอยู่บนที่ดินห้าไร่ซึ่งเป็นสมบัติสืบทอดชิ้นสุดท้ายจากบรรพบุรุษ ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงไก่เพื่อใช้ประโยชน์ในการบริโภคภายในบ้านไปวันๆหนึ่งเท่านั้น ส่วนรายได้ที่พอมีก็ได้จากการที่นำเอาไม้ไผ่มาจักสานทำเป็นเครื่องมือดักสัตว์ชนิดต่างๆเช่น ด้วงดักหนูนาด้วงดักแย้ซ่อนดักปลาอีแอบที่ใช้ดักกบพะเนียดสำหรับดักนกเขา นำออกขายให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง นับเป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้านในการทำเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนที่นับวันจะหาดูได้ยากลงไปทุกที
ตีครับ
สภาพบ้านไม้แบบใต้ถุนสูง มุงด้วยหลังคาจากและสังกะสีบางส่วน เป็นที่ที่สามารถคุ้มแดดคุ้มฝน ให้แกพอมีความสุขส่วนตัวได้เป็นอย่างดี
ครับ
มีเพียงเสียงกระทบกันของใบไม้เท่านั้นที่อยู่เป็นเพื่อนในยามค่ำคืน
แต่เขาแต่เขาตอบ นี่แต่ผมไม่เป็นช่างเขาไม่ทำผม
แสงจากตะเกียงกระป๋อง รอยยิ้ม
เขาไม่ค่อยแปลก
และเสียงหัวเราะของตัวเอง ทำให้บ้านหลังนี้ดูสดชื่นหายเหงา
มันไม่ได้สัดส่วนขาคน
อ่าที่
โทรทัศน์ขาวดำรุ่นเก่าที่แกมีอยู่ ก็เพียงไว้ใช้ดูเฉพาะรายการมวย ซึ่งเป็นรายการโปรดของแกเท่านั้น เนื่องจากที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ได้อย่างฟุ่มเฟือยเหมือนบ้านใกล้เคียง ต้องอาศัยกระแสไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์ขนาดใหญ่ ที่พอจะเก็บไฟไว้ใช้ได้สักสองสามวันเท่านั้น พอกระแสไฟหมดก็ต้องอาศัยไหว้วานน้องชายหรือเพื่อนบางคนที่เหลืออยู่ ช่วยนำออกไปชาร์จไฟให้ใหม่ นั่นหมายถึงทุกครั้งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทำให้แกต้องพยายามขายงานฝีมือที่ทำขึ้นให้ได้สักชิ้นในแต่ละอาทิตย์ เพื่อจะได้เงินมาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับส่วนนี้ คืนนี้พวกเราอาสาจะอยู่เป็นเพื่อนเพื่อให้แกหายเหงา และจะคอยเป็นกำลังใจให้สำหรับวันใหม่ที่จะมาถึงในตอนเช้า
นี่มันแตกแล้วนี่มันไม้เป็นใต้แล้วสมัยไม่ดี
มะเร็งเข้าไปตะทองของบางเราตายไม่เหลือ
เลยเขาต้องตัดใต้นี่ใต้หัวเข่า
ตายไม่เหลือ
ทุกๆเช้าหลังจากล้างหน้าล้างตาพอให้ร่างกายสดชื่นแล้ว แกจะทักทายกับนกเขาที่เลี้ยงไว้ในกรงใต้ชายคาบ้าน ให้ส่งเสียงขับขานแทนเสียงเพลงยามเช้า ทำให้บ้านหลังนี้ดูเหมือนมีพลังแห่งสรรพชีวิตตลอดเวลา เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับวันใหม่และวันต่อๆไป
เออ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  เออ เออ
บริเวณรอบบ้านได้รับการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องความสะอาดจากแกเป็นอย่างดี ไม่เคยละเลยตราบใดที่แกยังคงมีเรี่ยวแรงพอ เพราะที่นี่เป็นเสมือนสวรรค์บนดินเพียงแห่งเดียวสำหรับชีวิตของแกที่ยังเหลืออยู่ นอกจากน้องชายและเพื่อนบางคนที่คอยวนเวียนมาดูแลช่วยเหลือแล้ว ยังมีหน่วยงานด้านสาธารณสุขบางหน่วยที่มองเห็นคุณค่าของชีวิต ให้ความสนใจและให้การช่วยเหลือในด้านสุขอนามัยพื้นฐาน โดยการช่วยสร้างห้องสุขาสำหรับขับถ่ายไว้เป็นสัดส่วน ในความรู้สึกส่วนตัวของแกแล้ว นับเป็นความกรุณาสูงสุดอย่างเดียวที่แกได้รับ เพราะมันไม่ใช่การช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ให้แกเพียงร่างกายเท่านั้น แต่มันเป็นการปลดทุกข์ออกไปจากจิตใจของชายพิการคนนี้ให้มีความหวังต่างหาก มื้อเช้าของแกวันนี้นับเป็นมื้อเช้าวันเดียวในรอบหลายปีที่มีพวกเราเป็นเพื่อนร่วมวงอาหารด้วย ความแจ่มใสที่ปรากฏให้เห็นบนใบหน้า รอยยิ้มและการพูดคุย ถือเป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้แกสามารถสร้างขาเทียมอันใหม่ให้เสร็จภายในวันนี้ ความประณีตละเอียดอ่อนในการทำขาเทียมแต่ละอัน
มันมันเหนียว
ก็ได้มาจากประสบการณ์การใช้ขาเทียมที่ทำมาแล้วถึงสามอันในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีการปรับปรุงคุณสมบัติการใช้งานให้เหมาะสมกับขาจริงและการทรงตัวที่ใกล้เคียงธรรมชาติ มีการทดสอบแก้ไขการใช้งานจนมั่นใจ ก่อนที่จะประกอบให้ทุกอย่างเข้ารูปตายตัวใช้งานได้ เพราะขาเทียมที่ทำขึ้นแต่ละอันต้องใช้เวลาทำนานกว่า เจ็ด วัน ส่วนอายุการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาให้มีอายุการใช้งานได้นานนับสิบปี เพื่อที่จะไม่ต้องกลับมาทำกันบ่อยๆ เพราะนั่นหมายถึงเวลาที่ต้องเสียไป หลังจากการประกอบส่วนต่างๆของขาเทียมให้มีความสมดุลกันแล้ว ลุงจำลองมั่นใจว่าขาอันใหม่ที่ทำขึ้นมาในปีนี้เป็นขาเทียมที่ถูกใจที่สุดและไม่สร้างความรำคาญหรือเจ็บปวดให้กับตัวเองเลย แกทดลองใส่เดินวิ่งให้พวกเราดูด้วยความชื่นชม จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแสดงถึงการมีความสุขและความภาคภูมิใจที่แกสามารถสร้างขาเทียมอันใหม่สำเร็จด้วยฝีมือของตัวแกเอง
ถ้าใครจะมาซื้อขาเทียมถ้าขายขาขาดก็บอกมาซื้อข้าวแล้วเผือกเนาะ ราคาย่อมเยาเนี่ยราคาไม่แพงครับ จะทำขายให้
ลุงจำลองขาด้วน นับเป็นคนพิการที่มีความสามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนพิการคนอื่นได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ไม่เคยท้อถอยกับสภาพชีวิตที่สังคมควรให้การสนับสนุน เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของแกสมบูรณ์มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นี้
มันใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็ชิน
โดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิดชอบในตำบลหนองไผ่แบน สิ่งที่แกต้องการมากที่สุดในชีวิตขณะนี้ก็คือน้ำและไฟฟ้า เพราะทั้งสองสิ่งนี้จะช่วยให้ชีวิตในบ้านหลังนี้มีความเป็นอยู่ทัดเทียมกับผู้อื่นในหมู่บ้านเนินซากและสังคมของชาวอุทัยธานีได้อย่างมีความสุข
เยอะเลยเนี่ย ปิดเดีย